สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาพูดด้วยเรื่องที่สุดยอดไปเลยครับของทางด้านนักเตะที่มีนามว่าฟิลโฟเดนนะครับผมซึ่งล่าสุดครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นก็ได้ออกมาพูดแล้วโฟเดนนั้นขึ้นชั้นแข้งระดับโลกไปแล้วนะครับผมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยกย่องฟิลโฟเดนกองกลางตัวเก่งว่าตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นแข้งระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยครับสตาร์วัยยี่สิบสามปีเนี่ยเพิ่งพังประตูชัยให้ทีมบุกชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ เก็บสามแต้มสำคัญพร้อมลดช่องว่างกับลิเวอร์พูลเหลือแค่หนึ่งคะแนนแล้วครับเมื่อถูกถามถึงเรื่องฟอร์มการเล่นของโฟเดนในเกมกับบอร์นมัธทางเป๊ปก็ว่าลืมเรื่องประตูไปก่อนนะแน่นอนว่ามันสำคัญแต่คุณรู้ถึงแนวทางการเล่นของเขาหรือเปล่าวิธีที่เขา control และการเร่งความเร็วเขากลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปของโลกนี้ไปแล้วนะรู้หรือยังจากเด็กน้อยตอนนี้เขากลายเป็นฟิลนักเตะระดับโลกไปแล้วเขาเก่งมากเขาสามารถเล่นทุกที่ในแนวรุกโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางและเล่นได้ดีมากๆด้วยครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีข้อกังขาใดๆครับสำหรับด้านฟิลโฟเดนทั้งความสำเร็จเฉพาะตัวและก็เรื่องฝีเท้านะแกเก่งอยู่แล้วครับซึ่งตอนนี้ก็ อ่าอย่างที่ผมก็เห็นด้วยแล้วครับว่าแกก็ขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับด้านฟิลโฟเดนครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ